สวัสดีค่ะ เอ่อ เมื่อวานมี เพราะว่าคือ อะ หลัก หนึ่ง ราคาหุ้นน่ะลงเยอะมาก ส่วนหนึ่งนะคะ
ครับ
ก็ตลาดก็ กะ เอ่อ กลัวในเรื่องของ <coughs> การปรับลดค่าไฟ อาจจะถูกปรับลดค่าไฟนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ย BGRIM เนี่ยไปลงทุนที่เวียดนามเนี่ย ตอนนี้มีอยู่ สอง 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 สองไซต์นะคะ ก็คือ อย่า อย่าอ่านชื่อเลย อ่ะ เดี๋ยวก็อ่านผิดนะ ก็มี สอง ไซต์เนาะ กำลังการผลิตในเรื่องของตัว Equity เข้ามาเนี่ยอยู่ที่ <coughs> เมกะวัตต์เนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบห้าจุดหก เมกะวัตต์นะคะ ก็ไอ้สองตัวเนี้ย ซี โอ ดี คำว่า ซี โอ ดี ก็คือดำเนินการเชิงพาณิชย์ไปละนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะคะ แต่ว่ามันมีหน่วยงานในเวียดนามเนี่ยชื่อ เอ็ม โอ ที ไอ เนี่ยแจ้งว่าก่อนที่จะ ซี โอ ดี เนี่ยต้องได้รับใบอนุญาตที่แบบสมบูรณ์แบบจาก อ่า ทาง เอ็ม โอ ที ไอ ก่อนนะคะ
อืม
ซึ่งกว่าจะกว่าที่ BGRIM จะได้รับเนี่ยก็คือในปี สองพันยี่สิบ ตรงนั้นเนี่ยคือ คือทาง BGRIM ก็แจ้งว่ามันติดเงื่อนไขของอาจจะเป็นข้อจำกัด เพราะว่าช่วง สองพันสิบเก้า เนี่ยเป็นปีที่เราเกิดโควิดกันนะคะ ก็อาจจะมีผลเรื่องการเข้าไปตรวจสอบโน่นนั่นนี่อ่ะมันล่าช้าเลยทำให้ใบที่เขาจะได้รับใบ ใบรับรองเนี่ยมันช้ากว่าเกณฑ์ที่เขาได้ ซี โอ ดี นะคะ อันเนี้ยก็เลยเป็นที่มาว่า ว่าทำให้ทาง อ่า รัฐบาล อ่า อี วี เอ็น ก็คือเป็นหน่วยงานของการไฟฟ้าของที่เวียดนามเนี่ย เขาก็เลยมีการปรับลดค่าไฟของ BGRIM นะคะ จากเดิมเนี่ยที่ค่า เอ่อ ที่เคยจะได้รับ เก้าจุดสามห้า เซนต์เนี่ยเหลือ เจ็ดจุดศูนย์เก้า เซนต์นะคะ ซึ่งในทางปฏิบัติเนี่ย เอ่อ BGRIM เนี่ยคือเริ่มตั้งแต่ปีนี้ เอ่อ ปี สองพันยี่สิบสาม เอ้ย ยี่สิบห้า เนี่ย เขาก็ส่งเงินเรียกเก็บเข้าไปที่ อี วี เอ็น เนี่ยในอัตรา เก้าจุดสามห้า นะคะ แต่ทาง วี เอ็น เนี่ยมีการจ่ายเงินกลับเข้ามาเนี่ยให้กับทาง อ่า BGRIM เนี่ยแค่ เจ็ดจุดศูนย์เก้า นะคะ ก็คือจ่ายตามเรทที่เขาบอกว่าเขาควรจะได้รับนะคะ
อืม
ก็อย่างที่บอกว่ามีผลตั้งแต่มกราที่ผ่านมานะคะ ทำให้มีการบันทึกรายได้แบบมันค้างรับกันอยู่เนี่ย อยู่ตรงแถวๆเนี่ยประมาณสัก ห้าสิบ ล้านบาทต่อเดือนนะคะ อย่างไรเนี่ย เอ่อ คือทางผู้บริหารว่าอ่ะ ถ้า ถ้าสมมุติมีการปรับในส่วนนี้เนี่ย มีความเป็นไปได้ที่อาจจะมีการขยายเวลาการขายไฟมาชดเชยแทน แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยยังไม่มีข้อสรุปนะคะ เขาก็บอกว่า
อา
เอ่อ ผู้บริหารก็แจ้งมาว่า ว่า เอ้ย สามารถจะสรุปผลเนี่ย ก็น่าที่เกี่ยวข้องกับการเจรจากับ อี วี เอ็น หรืออะไรก็แล้วก็ตามเนี่ย ก็ภายในปีนี้นะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งทางบริษัทเนี่ยก็แจ้งมาว่า เอ่อ สมมติมีการปรับลดค่าไฟลง หนึ่ง เซนต์เนี่ยกระทบกำไรเนี่ยประมาณสัก
ครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ล้านบาทต่อปีนะคะ ซึ่งรอบเนี้ย
โอ้เยอะนะ
มันคือลงไป สอง เซนต์นะคะ ก็
อืม
เอ่อสูงสุดที่อาจจะโดนกระทบในเรื่องของกำไรเนี่ยก็คือ สี่ร้อย ล้านนะคะ แล้วก็อันนี้คือหนึ่งข้อนะคะที่จะเกิดขึ้นสมมุติถ้าภายในสิ้นปีนี้
โอ้โฮ
อ่า ยังไงเขาบอก เอ้ย สุดท้ายฟันธงว่าเอาตรงนี้แน่ๆละ อ่า ที่ เจ็ด เซนต์นะคะ อีกประเด็นหนึ่งที่อาจจะส่งค่ะ
เอ่อพี่โทษโทษที คือถ้าโดน โดน สอง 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 เซนต์ใช่ไหม จะประมาณ
ใช่ๆ ๆ แต่ว่า
สี่ร้อยล้านต่อปี
อันนี้พี่แค่พูดให้ฟัง ใช่ ๆ เพราะว่าคือเมื่อวานนี้เขาก็พูดว่า
โอ้
เฮ้ย ถ้า หนึ่ง เซนต์เนี่ยกระทบประมาณ ร้อยแปดสิบถึงสองร้อย แต่อันเนี้ยคือ สอง เซนต์โดยกลม ๆ เนาะ ก็คือจะประมาณสักกลม ๆ เต็มที่ก็คือ สี่ร้อย ล้านที่ส่งผลกระทบมาที่กำไรสุทธินะคะ
พี่ ซึ่งตัว BGRIM อะ
อะฮะ
กำไรปีหนึ่งเนี่ยมันอยู่ประมาณสัก พันแปดร้อยถึงสองพัน ล้านเนาะ ใช่ไหม
ใช่อะฮะ ค่ะ
ถ้า สี่ร้อย ใน สองพัน เนี่ย เยอะเหมือนกันนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ใช่ ใช่ ๆ ก็เลยเป็นที่มาด้วยส่วนหนึ่งที่
โคตรโหด
หนึ่ง ราคาหุ้นเขาอาจจะปรับลงก่อนหน้าค่อนข้างแรงด้วย คือสะท้อนอาจจะ
มารอเลยนะ
อาจจะสะท้อนเรื่องเหล่า เหล่านี้ไปด้วย แต่จริง ๆ ถามพี่ว่า อะ เดี๋ยวเราคุยไอ้ตรงนี้ให้จบก่อน แล้วเดี๋ยวเขา เราจะมาข้อสรุปกันเนาะ
อ้อ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง
เออ
คืออันเนี้ยเป็น หนึ่ง เรื่องที่ในเรื่องของการ อ่า รายได้ที่หาย อ่า กำไรที่หายไปเนาะ อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของรายได้ที่มีการตั้งเอาไว้ คือตอนเนี้ยเรา เรา เรา book กันอยู่ที่ อ่า เราได้เงินแค่ เจ็ด เซนต์นะคะ เจ็ดเซนต์ก็คือหายไปอีกประมาณสัก
ครับ
ห้าสิบ เอ่อ ห้าสิบ ล้านบาทต่อเดือนที่หายไป แต่ก็คือ
เออ
ก็เหมือนกับเขาก็ตั้งเอาไว้เนาะ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเทียบกลับเป็น เป็น เป็นเงินเนี่ย ก็คือประมาณสัก หกร้อย ล้านต่อปี ก็คืออาจจะต้องมีการตั้งด้อยค่าเกิดขึ้นนะคะ
ครับ
อันเนี้ยคือ หนึ่ง หนึ่ง อัน แล้วก็อีกอันนึงที่อาจจะตัวนี้อาจจะยัง ยังค่อนข้างยากในการวัดมูลค่าก็คืออะไร ตัวมูลค่าโครงการจากกระแสเงินสดที่ได้รับเข้ามานะคะ
อืม
ตลอดอายุสัญญาของตัวโรงไฟฟ้า สอง โรงนี้นะคะ ก็คือ เอ่อ ต้อง discount กลับมา เพราะว่าคือเดิมที่การเริ่มต้นเนี่ยเขาคิดกันบน เก้า เซนต์ไง แต่ว่าสมมติถ้าเหลือ
อืม
เจ็ด เซนต์เนี่ย มูลค่ากิจการเนี่ยมันก็จะหายเลยไปด้วยส่วนหนึ่ง ตรงเนี้ยอาจจะประเมินยากนิดนึงนะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยน่าจะสรุปผลได้ภายในปีนี้นะคะ ก็แต่ที่บอกว่าเฮ้ยข่าวเนี้ยมันเป็นข่าวเก่า คือ คือถามว่าข่าวมันนานแล้ว คือจริงๆมันเป็นข่าวที่มัน มันเริ่มมีการพูดกันใน ใน ใน ในสำนักข่าวต่างประเทศแล้ว ตั้งแต่ปลายปีแล้วนะคะ แต่ว่า
อ้าวเหรอ
ตัวเลขตอนนั้นที่เคยให้มาเนี่ยอาจจะต่ำกว่านี้พอสมควรเลยนะคะ คือต่ำกว่านี้ค่อนข้างมากนะคะ ก็เลยถามว่าเฮ้ยเมื่อวานเนี้ย เห็นราคาหุ้นมันสะท้อนกลับมาทางบวกเนี่ย
อืม
มีประเด็นอะไรที่มันแบบ อุ๊ย ดีขึ้นกว่าเดิมไหม พี่มองว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเลขออกมาเนี่ยอาจจะไม่ได้ต่ำกว่าที่มากนะคะ ข้อที่หนึ่งเนาะ แล้วก็อาจจะมีความชัดเจนมากขึ้นว่า เอ้ย เราจะอะไรยังไงต่อไปสำหรับตัว BGRIM เนาะ ในแง่ของเขาเองว่าเขาจะทำอะไรนะคะ
อืม
แล้วในแง่ของเขาเองเนี่ยเขาก็พูดว่าในเรื่องของสัญญาที่ทำกับทางภาครัฐเนี่ยก็ทำถูกต้องเหมือนกับทำ พี พี เอ อะไรในการเหมือนเมืองไทยเนี่ยทำถูกต้องตามปกติอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ซึ่งมันเนี่ยมัน มันก็ต้องเป็นการแบบเหมือนกับไปคุยเจรจากับทางภาครัฐอีกทีนึงว่าเออเขาจะเอายังไงต่อไปนะคะ ก็ ก็เลยมองว่าตรงเนี้ยแต่สิ่งที่ถามว่า
อะฮะ
ความเสี่ยงของ BGRIM ในอนาคตคืออะไร สมมุติถ้าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย อ่า รัฐบาลบอกไม่ยอม อ่า ทางกระทรวงเขาบอกไม่ยอม หรืออะไรก็ตามเนี่ย มันก็จะต้องมีพวกรายการ อ่า ที่เกิดขึ้นอย่างที่เมื่อสักครู่พี่แจ้งไปเนาะ ก็คือในเรื่องของการตั้งด้อยค่าเนาะ
เออ
แล้วก็ผลกระทบต่อกำไร
อืม
แล้วก็อีกก้อนหนึ่งก็คือตัวมูลค่าตัวกิจการที่เข้าไปลงทุนนะคะ
มูลค่าโครงการ
อันนี้เป็น สองสาม เรื่องที่
อืม
อาจจะต้อง ไอ้นี่กันต่อไปตามต่อนะคะ อือฮึ
อือฮึ คือพี่เซียงกำลังจะสื่อว่า เรื่องเนี้ยมันถูกพูดกันมานานแล้วจากต่างประเทศเนาะ
อืม ใช่ๆ
แล้วเหมือนเราเพิ่งจะมาตื่นเต้นกัน
ใช่ ๆ
แต่ราคาหุ้น
อือ
ก็ลงมารอแล้ว
อืม
พี่กำลังจะบอกว่า
อาก
downside จบแล้วมั้ง มองงี้ได้ไหม?
คงประมาณนั้นได้ แต่ว่าคืออาจจะสมมุตินะ ถ้าจะอีกความเสี่ยงใกล้ ๆ อีกทีหนึ่ง คือ คือช่วงอาจถ้า ถ้ามีการประกาศผล พี่พูดอย่างงี้ดีกว่านะคะ
อะฮะ
สมมุติถ้าเขาบอกว่า เฮ้ย กลับไป เก้า เซนต์เหมือนเดิม ทุกอย่างมันก็
โอ้โฮฮาเลย
มันก็อีกใบหนึ่ง เออ มันก็อีก
เออ
อีกเรื่องหนึ่ง ใช่ไหม แต่ว่าตอนเนี้ยคือสมมุติถ้าทุกคนแบบว่าเอามองแบบแย่สุด อาจ อาจจะลง คือถามว่าลงไปมากกว่านี้ไหม พี่มองว่าอาจจะไม่มากแล้ว เพราะว่า BGRIM เนี่ยต้องยอมรับว่าเรื่องนี้อาจจะโชคร้ายสำหรับเขาไปนิดหนึ่งในเรื่องของการเข้าไปเนาะ
อืม
เออ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า
อืม
คือใน คือเขา คือต้องยอมรับว่าโรงไฟฟ้าในเมืองไทยเนี่ย ตอนเนี้ยถ้า ถ้าไปดูพอร์ตของแต่ละคนแต่ละเจ้าเนี่ย คือไปต่างประเทศเยอะมาก
ต้องไปอะ ไม่ไปไม่โตอะ
ใช่ ๆ เพราะว่า หนึ่ง ใช่ เมืองไทยมันไม่มี มันไม่มีอะไรเพิ่มกว่านี้แล้ว อะ พูดแบบนี้แล้วกันเนาะ เออ มันก็เลยต้องเป็นที่มาของการที่ไปลงทุนต่างประเทศ แต่ว่าถามว่าการลงทุนต่างประเทศแต่ละที่อะ มันก็มีปัจจัยเสี่ยงที่แตกต่างกันในแต่ละที่เหมือนกันเนาะ อย่าง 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 BGRIM เนี่ย ไอ้รอบเนี้ยอาจจะดูแบบ เออ มันอาจจะแนะ แย่นิดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่า เฮ้ย มีผู้ประกอบการไทยที่ไปลงที่เวียดนามเยอะไหม เท่าที่เช็ก ๆ อะ ก็มีอย่าง GULF ก็มีนะ แต่ แต่ตัวเลขเนี่ยพี่ขอแอบตีต่างไว้ก่อนเนาะ คืออาจจะไม่ได้เยอะมาก อะ พูดแบบนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีที่เห็น อาจจะมีพวกที่เห็นที่ ที่เจอ ที่อ่านเจอเนี่ย ก็อาจจะมีกันกุล อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ ที่มีไปอยู่เหมือนกันนะคะ ซึ่งแต่ละเจ้าพี่คิดว่าน่าจะเป็นลักษณะคล้าย
อา
ๆ กัน แต่ว่าถ้าถามว่า จี พี เอส ซี มีไหม ไม่แน่ไม่แน่ใจแดงมีอัปเดตไปว่า
เออ
คือขณะที่จี
ยังเลยพี่
พี เอส ซี เนี่ย
เมื่อวานไม่มีนี่
ไม่มีอ่า ไม่มีธุรกิจในเวียดนามเลยนะคะ สำหรับพวกโรงไฟฟ้านะคะ ใน ใน
อะฮะ
ในภาพของ จี พี เอส ซี ใช่
โอเค จี พี เอส ซี รอดนะ เออ พี่ แล้วพี่พอรู้ GULF ไหม
ใช่ๆ
GULF มีอะไรกับเขาไหมพี่ นอกจากมีกสิกรไทยเนี่ย GULF เนี่ย <chuckles>
มี มีที่เวียดนามนะ แต่เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ พี่ พี่ขอหาข้อมูลแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวพี่ส่ง ส่งมาให้ แล้วฝากแดงแจ้ง แจ้งทาง ทาง อ่า คอมเมนต์แล้วกันเนาะว่ามีเท่าไรนะคะ
แต่เข้าใจว่ามีไม่เยอะนะพี่เนาะ
อะฮะ
ใช่ไหม GULF น่ะ
ใช่ ๆ ๆ มี มี เท่า เท่าที่ทราบมามีไม่เยอะนะคะ แต่เดี๋ยวพี่ขอตัวเลขแบบเป๊ะ ๆ ดีกว่า เพื่อความถูกต้องเนาะ เออนะคะ
โอเค อะ ได้อะบาสเอ๊ย
อืม
บาสช่วยดูกราฟ อ่า โรงไฟฟ้าตัวของ BGRIM อ่ะ กราฟ จี พี เอส ซี หน่อย แต่ว่าสรุปก็คือว่า BGRIM เนี่ยคงเป็นอารมณ์แบบ downside จำกัดละ แต่ว่าเรื่องนี้เป็น overhang เนาะ ใช่ไหม ไปอีกสักระยะหนึ่ง
ใช่ ใช่
เออ อาจจะขวางการขึ้น
ใช่ ก็คืออย่างที่บอกว่าถ้า
หน่อยนึง
ใช่ คือ คือมองว่าถ้าตอนเนี้ยอาจจะพอแบบด้วย ด้วยอาจจะต่ำมากราคาหุ้น อะ พูดแบบนี้แล้วกันนะคะ
อือฮึ
ก็สะท้อนปัจจัยที่ไม่ดี แต่ว่าสิ่งหนึ่งถ้าเทียบกับกลุ่มเนี่ย จริง ๆ เราเคยแชร์กัน เอ๊ะ ไม่แน่ใจเคยแชร์เปล่าว่า ด้วยจำนวนเมกะวัตต์ของตัว
ครับ
ตัว BGRIM กับเป้าที่เขาให้ไว้เนี่ย มันค่อนข้างแบบ <tsk> แอบเยอะเหมือนกัน คือตอนเนี้ยไอ้ตัวเมกะวัตต์ที่เป็น Operation ที่เริ่มดำเนินการได้แล้ว มีสัก สี่พัน มั้ง แต่ว่าเป้าในปี
ครับ
สองพันสามสิบ เนี่ย หนึ่งหมื่น พี่มองว่าอาจจะ คือ คือตลาดกังวลว่า เฮ้ย มันจะไปถึงตรงนั้นเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ด้วย ด้วยภาพอะไรหลายอย่าง แล้วก็เท่าที่เหมือนตามมาเนี่ย อ่า ตัวเกาหลีเนี่ยก็อาจจะดูช้า ๆ กว่าที่คาดการณ์ไว้ด้วยนะคะเริ่มต้นอาจจะช้าไปนิดหนึ่งนะคะ
อื ม ๆ ๆ อือฮึ
มันก็เลยอาจจะเป็นปัจจัยที่อาจจะทำให้ เอ่อ เขาเรียกอะไร ราคาหุ้นหรือว่าผลประกอบการเขาอาจจะไม่ได้แบบ อ่า ดีมาก อะ พูดอย่างงี้แล้วกันเนาะ ใช้คำนี้ได้ไหม?
อืม
อืม
ได้ งั้น อะ งี้ ถ้าง่าย ๆ คือว่า
อืม
ในบรรดาโรงไฟฟ้าตัวใหญ่อะ
อืม
BGRIM อาจจะต้องแบบว่า
ค่ะ
อ่า เป็นตัวท้าย ๆ อะที่ตลาดจะเลือกเล่นอะเพราะมันยังมี
ใช่อาจจะ
Overhang อยู่เนาะ
ใช่
ไป GULF ไปจี
ใช่พูดยังไงก็ถูก
พี เอส ซีซึ่งปลอดภัยสบายกว่า
ใช่ ค่ะ
โอเค อะ ยอดเยี่ยม ขอบคุณครับพี่เซียงครับ สวัสดีครับพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ